วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมขุด lucky box เพื่อขโมย brainrot เอาใช่ฮะตามที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เพื่อนผมกำลังพยายามขโมยดินสอนะ กาลาบาคาริโอโคโทเอเมกานี่แหละที่ผมก็เลยขโมยช่วยเพื่อนขโมยมาได้ก็ให้เพื่อนครับ นี่กิฟกิฟเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนขโมยกันอยู่ ขโมยกันอยู่เอาเสร็จกูดี กูดี รับรอมันครับรอมันให้มันไปก่อน รอมันไปก่อนครับ เอา มันเขาจะไม่เอา เรียบร้อยเสร็จกู <laughs> มันหายไปก่อน ไม่รู้ว่าควรดีใจหรือสะใจดีเมื่อกี้ เฮียเลย
พูดอย่างเร้าใจ
โอ้ ใจเย็นแซมมี่ยังไม่ทันทำอะไรเลย water block water block โอ้กาก มาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรโว้ย lucky block มันตอนเนี้ยมันอยู่ในไออีเวนต์พายุอยู่นะ เฮ้ยเพื่อนนี่ตัวมึงเนี่ยตัวมึงเนี่ย อูดินดินดินดุนเนี่ย อูดิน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 ดุน diamond เลยเหรอกาครับ กล่องระดับ god เกิดว่ะทุกคน คือกล่องเนี้ยไม่ได้หาเกิดได้ง่ายๆนะผมเล่นมาเพิ่งเจอกล่องที่สองเนี่ย มามามา รีเบิร์สมันได้ละตายตาเร็วตาละละ มาเตโอ ตอนนี้อีเวนต์พายุหายแล้วนะ ก็ดีอ่ะมันจะได้ไม่พัดกู ลาวากล่องลาวา lava block เฮ้ย เฮ้ย ของดี หวังว่าจะไม่มีใครมาเอานะแซมมี่มันไกลกูได้ละ กูได้ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมองหน้าแล้วมันก็ว้าไปเลยอ่ะดีนะมันไม่เข้ามา เรียบร้อยครับได้มา บักโรตอะไรลิโตติดลาวาครับโคตรโหด อยู่ตอนนี้ rebirth ได้นะแต่ขาตาเล่ครับ พีเอ็กอะไรขาย300 ล้านกว่าไม่มีใครเอาน้องแพนด้าเลยเหรอ กากว้าว อย่ามาอย่ามาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมานะจ๊ะ กูบอกอย่าเพิ่งมาใจเย็นดีมึงใจเย็นไม่เป็นเหรอ เอาวิ่งไกลอย่างนั้นเสร็จกูนะเสร็จกูนะเสร็จกูนะ เย้ จะได้ปลดล็อก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แซมมี่อ่ะแซมมี่เปิดโหมด Skibidi
ดอบดอบเย่เย่ CBD
ไอ้ Skibidi เป็นเหี้ยเลย อุ้ยอุ้ย แซมมี่กลายเป็นแฮกเกอร์แล้วทุกคน อุ้ย อะไรวะ อ๋อมันอันนี้โหมดเว้ย เดี๋ยวกูให้
หืม
โหมดใหม่ดินอีเวนต์ใหม่อีเวนต์ใหม่มึงอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
คุณ lucky box secret อยู่
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูจะให้ตัวหัวเนี่ยโอ้ ดวงดีเกิน
ยอดจริง
มานะครับ โอ้เอามาอยู่กูให้ มาขึ้นก่อนขึ้นบกก่อนขึ้นบกก่อนดิน วิถ้าขุดในนี้มันจะติดสถานะแฮกเกอร์ว่ะ ของดีครับ ไม่รู้ กาก โอ้กากจังวะ โอ้ยนี่มันตัวใหญ่ยังเฮ้ย แฮกเกอร์ทำไมตัวใหญ่ครับเนี่ย มันตีบัง
กล่องติ๊กคือมันได้ตัวดี
ตาตาเอาไหมล่ะเนี่ยตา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 ซาฮูเนี่ย
ไม่เอาเลยแต่
ดินเอาไหม เอาไหมเนี่ย เอากูให้ เออ ไอแฮกเกอร์คนนี้น่าจะกาครับตรงนี้ อ้าวสตรอเบอรี่ elephant มาว่ะทุกคน มาแล้วมันตีวืดมันตีวืดทุกคนมันตีวืด มันตีวืดอีกแล้ว <laughs> แฮกเกอร์ตีวืด <laughs> แฮกเกอร์แปลงร่างมาแต่ตีวืดโคตรบ่อยเลยทุกคนในบ้านผมปะ นี่บ้านผมเหรอจำแทบไม่ได้ เว้ยมึงแกเนี่ยต้องการตาลาเล่เว้ย
ซื้อแล้วนะ
ต้องการตาลาเล่แต่ไม่มีใครเลยเว้ยไม่มีใครไม่มีตาลาเล่เลยเว้ย แม่งคุณไม่ได้ โอ้กาก
โอ้ย
โอ้ยมึงจะเกลือทุกอย่างไม่ได้นะเว้ย โว้ย คือกาแล็กซี่มันบังเกิดใกล้อย่างนี้เลยเหรอ ลองขุดดูฮะอาจจะได้เลย โอ้ โคตรตึงอ่ะพี่น้องระดับ epic อันนี้เลยว่ะ ว้าวขอเอาเป็นแฟชั่นแฟชั่นแฟชั่นสุดโหด อุ้ยตีโดนแล้วเว้ย แฮกเกอร์ใจเย็นนะจ๊ะแฮกเกอร์ เฮ้ยกล่องแม่งมาเกิดอันหน้ากู มันตีวืดอีกแล้วน่ะ <laughs> สงสารว่ะ ตีวืดโคตรบ่อยเลย นะ ได้บ
เนี่ยแฮกเกอร์ดู
อมวีนี่กูซีนี่ติดแฮกเกอร์นี่มันเท่เลยแหละ แต่ว่านั่นแหละฮะแม่งตัวกาก secret มันเกิดทางนี้มึงเห็นไหมเนี่ย แลนโบบ็อกมาเกิดอ่ะ เว้ย กาก เว้ย
แล้วดิ
ไปแล้วไปแล้วอู้ แฮกเกอร์ไปก่อน กลัวเว้ยกลัวเว้ย เรื่องนี้บอกเลยนะว่าหิวของครับ ขอปอแล้วมันตีวืดเลย
นี่ว่าคุณโดนเบียด
<laughs> <laughs> ทำไมอีเวนต์นี่มันง่ายอย่างวะ คือมันตีวืดนะครับ ก็เลยง่ายเลย อุ้ยมี200 ล้านละ ใกล้จะซื้อ pickaxe ใหม่ได้ละ โอ้ อุ้ย กองโหดเกิดวะดิน กองดินสอ ไม่ติดแฮกเกอร์โอ้ แต่เอาเหอะมันโหดเออเอาตีกู ตีกูอีกนะมึง
กล่อง
เสือกตีกูอีกนะมึงเอ้ย ไปก่อนไปก่อน
จากมีเพื่อนยังได้อยู่
มันตีกูโดนบ่อยจังเลยวะ ใครมันขโมยลาวากาสตูโน่วะโอ้ย เอาไว้ได้นะเพื่อน แฮกเกอร์มันจะเอ้ยมันตีวืดแล้ว เรียบร้อยมานี้นะเหลือเวลาอีก12 นาทีถึงผมจะได้มัน โอ้ แลนโบมันโคตรกากเลย ขุดกล่อง Six Seven แก้เหงาครับ นั่นแหละครับขุดกล่อง Six Seven ก็ต้องได้ Six Seven อยู่แล้ว อุ้ยนี่ไงตัว rebirth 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 อุ้ยดินเอาดิ เอาดิเอาดิ <laughs>
เนาะ
การละเล่ต้องเป็นของกู
เราจะมาขุดของมิติก
เรียบร้อยของดีจริงด้วย วู้โคตรโหดเลย อยากกูขโมยให้มา โดนตีกันเป็นตามระเบียบ เย็นมาเดี๋ยวกูจะอันนี้ มันตีวืดบ่อยเนี่ย เอาเร็วเลย สวย ดินขอฝากตัวหน่อย ขอไอ้อันเนี้ย พิโกคาเมโลไดมอนด์แล้วก็ไอเนี้ย อันนี้เอาตัวเงินเยอะๆแล้วก็บักอันนี้ด้วย แต่บักสตรอเบอรี่อีเลฟเฟนมันกากไม่ต้องเอามัน <laughs> มันกาก เกียร์ไป ฝากตัว นี่นะครับ เขาเรียกว่าธุรกิจ
แล้วดินสออ่ะเอ็งไม่เอาเหรอ
กาก เรียบร้อย มาดูกันนะว่าอาวุธไหนที่ผมปลดล็อกบ้าง เดี๋ยวดูอาวุธก่อนดูอาวุธก่อน อุ้ยมันมีอันนี้ด้วย ไอซูเปอร์แมนอะผ้าคลุมซูเปอร์แมนอะแต่เป็นอันยำเกินแล้วมันก็มีพรมให้กูด้วยเว้ยโคตรโหดมา ได้ปะ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย แสดงว่าเอาฝากไว้กับมึงก่อนมึงวางเลยก็ได้
ไม่มีที่วางอ่ะ
<laughs> บ้านโหดเกินมันก็ rebirth ดิ
ไม่หลี
ไม่เรียบ โอ้ยโคตรตึงตาหัวกาก อุ้ย เอานี่ก็ได้ว่ะ จีราฟาสเลเต เอออย่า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 อุ้ยมึงเดินเร็วเข้าเถอะจะไปเหลือติ มาไปนะครับ ไปแล้วครับถ้าวิ่งทางตรงมันจะตีวืด เรียบร้อย ได้มาแล้วจีราฟาสเลติคออุ้ย ลามาตาสตูโนคอเน่ได้อุ้ยอันนี้อุ้ย ระวังกับสตูโนต้องใช้ rebirth เหรอวะเนี่ย โอเค สวยงาม อารามหามย่อยเฮ้ย ไม่ยอมได้ง่ายนะเว้ย7 วิผมก็เอาอะ ถึงแม้มันอาจจะไม่ทันก็เถอะ ทัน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  เออได้เลยเว้ยเจอ rebirth โอ้ย 6 7 กล่องตาลาเลียวตาลาล่าเกิดเว้ย
กระเทียมง่ายๆมาแล้วนะครับมาบริการถึงบ้านมาบริการถึงแล้วไม่มีแล้ว
ดินดินดิน ดังเกินดังเกิน
เฮ้ยกล่องไข่นุ้ย
ตาลาเลียวตาลาล่าบล็อกเว้ยดิ มึงขุดกล่องอุ้ยดากอนคาเมโล
อุ้ย
ติดแลนโบเว้ยโหดเกิน เออมันตีเว้ยมันตีเว้ย เอา
ยิบโต๊ะยิบโต๊ะ
โจยแม่งกระดึกเอือเป็นไง เป็นไงทุกคนผมตึงเปล่า ตอนนี้มี5 ล้านลองมาซื้อไอ้ผ้าคลุมดิ ไม่ซื้อพรมดิ พรมแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยทำอะไรได้ปะ อุ้ยหายตัวได้เว้ย แต่กาก พรมกูนี่โหดสุดโอ้โห กูบินได้นะจ๊ะกูบินได้นะจ๊ะ ถ้ามันใช้ได้ตอนระหว่างขโมยนะมันจะโหดกว่านี้อุ้ย โอ๊ตกาเล่ติดอันนี้ว่ะ mythical ไม่ติดแฮกเกอร์มัน mythical อยู่แล้ว อะไรวะเนี่ย ไปกันนะไปกันนะครับไปกันนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้ย วิ่งเหรอ ตีวืดเหรอ เฮ้ยมันมีตัวผสม2ตัวด้วยมันมาอีก6 วัน เดี๋ยวค่อย ลองผสม สวย โอ้ยแม่งกาชิบหาย อุ้ยกล่องตาลาเล่เกิด ซึ่งรับประกันได้เลยว่าได้ตาลาเล่แน่นอน เอาไม่ได้ตาลาเล่แต่ได้แฟนมันมาแทน เอาว้ายขอบคุณมาก มันอันนี้พอดีเนาะ
หวานเจี๊ยบไปไหนหวานเจี๊ยบ
อีเวนต์หายพอดีตอนไหนแฮกเกอร์มันวิ่งถึงตัวกูอะ
โอ้ ดาว
ขออนุญาตขายจีราฟาสเลเตนะจ๊ะขอบคุณมากที่อยู่มาถึงตอนนี้ แม่นี่มันใหญ่แปลกๆวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณไม่โดนเลย ใหญ่แปลกๆว่ะ ไงจะกาก เฮ้ยดินดินดินการการการกุนการการกุนกุนการการกุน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 การการกูเป็นฮิป โอ้ย เซียมี่นี่มึงก็แกงฮิปเหมือนเดิม มึงไม่เอาฮอตปอดวะ ฮอตปอดแม่งหายไปเลย กล่องแองเจิลเกิดว่ะ กล่องนางฟ้าเกิดก็เสร็จผมดีครับ ของรีเบิร์ดของรีเบิร์ดอันดับ2ได้นะได้นะมึง ได้นะไอเซมมี่ เรียบร้อย rebirth เปล่า rebirth ไปเลย เรียบร้อย ได้ระเบิดดิสโก้มาไม่รู้เอามาทำไม25 วิจะได้ตัวที่ผมผสมเอาไว้ มาดูกันว่ามันจะได้อะไรนะครับ เพื่อเป็นการปิดคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคนะ มาดูกัน
เกลือเกลือเกลือต้องเกลือ
เกลือครับเอามึงพูดว่าอะไรนะมึงพูดว่าอะไร มานะครับ
เฮ้ย
3 2 1
รถอะไรเลสเตอร์แล้วก็สตรอเบอรี่เออ
ready โอเค เคลมเลย โอ้ย ตัวนี้อะไรเนี่ย ได้พริกว่ะดิน
เออ
พริกระดับ god โคตรกาก ก็คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับทุกคน ก็มาเล่นขำๆแหละไม่ได้เอาจริงเอาจังมาก หรือเปล่า โอเคฮะ ก็บ๊ายบายฮะ